เออให้มันลงมาเลย
ไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย
บอกบอกป้ามานอนข้างล่าง
เสื้ออาก็ใส่
ไอ้ห่าไอ้หนุ่มเดี๋ยวหายใจไม่ออกตาย
ตายเลย
สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็น งานทำบุญเลี้ยงพระเพลนะฮะของหลวงอานฤทธิ์ นะวันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเราก็ได้มาครบนะก็ขาด คนใดไปก็ติดภารกิจไปก็อาจจะไม่ได้มาแต่ตอนนี้ก็ญาติพี่น้องมาครบอันนี้ อันนี้พี่พี่ชายหลวงหลวง
ตอนนี้
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีละครนะ
ก็ช่วงนี้ก็มีครับผมงานละครก็มีบ้างแล้วก็มี อ่าทอล์กโชว์มีอะไรพวกนี้ก็มีแต่หลักๆจะดูฮวงจุ้ยมากกว่า หลักๆจะเป็นการดูฮวงจุ้ย
แล้วอยู่แล้วแล้ว ได้ข่าวว่าย้ายไปอยู่ไหทองคำ
อ๋อ ตอนแรกว่าจะย้ายแล้วคราวนี้ ค่ายเต็ม ตอนนี้ตอนนี้ค่ายเขาเต็มเขาไม่รับ
เดี๋ยวไฟอ่ะมันเร็วง่ายแป๊บเดียว
ว่า น้ำเหรอ
อ่าเพราะว่าที่ต้องตรวจตามหา ตรวจตามหา
งานเดียวแล้วก็เจ๊งไปแล้ว
วางในหอมันได้ over
ไหนคนก็มอง
อะไรคะคุณชาย
เก็บบรรยากาศครับ
เก็บบรรยากาศอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มัน เอฟ โอ นี่หว่าเนี่ย
เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ
นี่ไอ้นั่นแหละไอ้เด็กเขมรเล่นหลงเล่น
ไม่แล้ว
ไปนะ
ไม่ใช่ใครเซเลบเขามาถ่ายได้ไงวะ เขาเป็นเซเลบ
ไม่มันเล่นสิ่งไฟเข้าไป
ดาว TikTok
มาแย่งมาแย่งซีนไปหมดเลยสอสอสอเข้ามาสอเข้ามาอย่างนี้เข้ามา
ก็จะไป
สุภาพ ไม่สุภาพ
อะไร
ช่องไหนอ่ะอะไรไม่รับ
ไอ้เราซีนคนเดียวนี่หว่าอย่างเงี้ย
ไม่ขนมมาเดี๋ยวกลับไปด้วยนะใครน่ะ ขีดโรงเรียนก็ไม่ได้กินแล้วจะเสียใจ
ร้อยกว่ากล่องเอาไป
มีคนเดียวนี่หว่า
ทำอะไรครับผม
จองจองตั๋วลงโรงแรมจองโรงแรมฮ่องกงครับ
จองฮ่องกง
ครับผม
มันลืนบูด
จองโรงแรม
มันลืนบูดแล้วเนี่ย
งานเข้าตลอดนะ ไม่ว่างเลย
ไม่ว่างเลย
เดี๋ยวเลิกจากงานตรงนี้เสร็จเดี๋ยวต้องไปเล่นไฮโลต่อ
ลำไยลำไยอ๋อนี่ก็ตามนี้ละที่สวนเท่านี้เท่านี้เออ แต่มันลาดไม่หมดไง
เออแล้วเอารถมาไปจอดไว้ไหนเนี่ย
ใหญ่ก็เออเนี่ยไม่เอารถมา
ฮะ
ภาพเคลื่อนไหวเวลาถ่ายภาพเคลื่อนไหวแล้วก็อย่าอยู่เฉย
คุยปกติเลยครับผม
สร้างสร้างบรรยากาศ mini heart ได้ไหมครับ
ไม่ได้ เฮ้ย mini heart นะครับ
เออทำไมอ่ะ
heart ไม่ได้
ทำขนาดเนี้ยแม่งประเทศจะล่มจมเนี่ยมันก็บ้าแล้ว
ว่าไงไอ้ หัวโปก เออ สวัสดีอีกแล้วนมัสการเนี่ย ใช้ภาษาไม่ถูกอีกแล้ว
ปีหน้าก็ว่าที่คนตีแล้ว
ว่าไง
คนตี
แล้วอยู่ไงอยู่กับ แม่เหรอ อะไรนะ
เด็กวัด
ญาติต่างหาก ญาติต่างหาก
พอพอย้ายจากไซน้อย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
นายก
ญาติต่างหาก
ไม่บอกไม่มีเลย
บ้านต่างหากเอาไม่ได้
ออกไอ้การใช้ไงแล้วขี่สู้กับไอ้การเบียร์ไอ้แพรรี่คนหนึ่ง เจ๊งไทยเลย ไปไม่เป็นเลย แล้วก็แตกไปเรื่อย
สบู่สบู่ก็จะเจอกัน
น้อง
นี่อันนี้จะเป็นเงินล้วน
ไปไปออก
อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวไปรับบาตร อาจารย์บอกเดี๋ยวไปรับบาตร
ปีนเข้ามาเลย
ได้หมดเอาเออเอง ให้พระก่อน ที่ไหนอ่ะ
เกษียณจากอำเภอแล้วก็เอามาใช้ ไอ้โยมไม่ถามหลวงพี่เลยว่าจะฉันโอเลี้ยงหรือจะฉันน้ำใบเตย
เกมนี้บังคับ
อ๋อ
อันนี้มีแผล
ให้ ให้เขาเป็นเส้นหนึ่ง ตอนนั้นสามบาท แล้วเขา
รู้ตัวว่าหายก็คือวันบวช กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมาขอใหม่
นี่ เล่าประวัติให้ พี่ฟังอย่าง
ไปไปไปเจาะจะให้น้ำเกลือ ไม่ได้ไม่ได้พยาบาลเขาก็เลยบอกว่า นี่มนต์สร้อยอะไรแล้วก็เอาออกหมดแล้ว ก็พักใหญ่เจาะไม่ได้ครับ แล้วที่แขนอะไรก็บอกว่าหลวงปู่
สองแก้ว อะไรประมาณนี้เขาก็เชื่อ เขา เขาเคยแล้วนะ ติดขัดก็เนี่ยก็
ไม่เราโอกาสเลยไง
ผมไม่ได้ประจำ
คืนยังนั่งที่สาม
เข้าไปที่ที่ของปลากระป๋อง ไม่สนุกเลย
ปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยัน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทั จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังกรีเมขรังอุทิตโครัตเสนมาลารานิมาราติเรกมภิโยจิตสาปรันติงโกรัมปนาระวะกมังธรรมทาทยากังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาภินาราคิริงกชวรังอติมา
เตรียมกรวดน้ำกันนะ อ่าได้ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันนะ ตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร โยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตาสัพพสังฆานุภาเว
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธาครับ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มีทั้งไทยทั้งเทศนะฮะ
รถติดนะพี่
ไม่ติดครับผมไปงานเช้าที่โกขอมา ต้องพระรามเจ็ดนะ ต้องนั่งเรือ อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่า นี่ไอ้หลวงพี่ถวายองค์ละห้าร้อย เจ้าวาดองค์ละพันเจ้าวาดสองร้อย ถวายถวายสองที่เดี๋ยวไว้ตอนเช้า ชื่อท่านเอาออกท่านเอาออก
เออต้องเปิดที่นู่น
โชว์หน้าหน่อยนี่แหงหน้าหน่อย
แม่แล้วเปิดที่ฟรีก่อน
อย่าให้แหว่งนะ
แหว่งไม่เป็นไร
อันนี้ช่างส่วนตัวใช่ไหมครับ
เอาไปหนักไม่ได้ดี
อ๋อ
ช่องห้าหรือช่องรวมกันเฉพาะกิจ
ออกช่องห้าอย่างเดียวช่องห้าอย่างเดียว วงการเฉพาะกิจช่องห้าก็ตับตับแล้วเนี่ย ช่องห้ามันต้องออกเลย ให้ส่งไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวมันจะเหลือน้อย
เออ
อ่าตรงนี้นะครับ สามสอง สามสอง
นี่เนี่ยมาอนุ้ยใหม่ อนุ้ยครับอนุ้ย
เร็วเร็วเร็ว
บอกว่านุ้ยก็
นะ
เร็วเร็ว
โอเคกล้วย
หน้าหน้า
หน้า
แน่นั่งพับเพียบอยู่
หน้ามา
โอ้ยมันต้องพับเพียบอ่ะ
พี่นุ้ยจะยืนล่ะ
พี่นุ้ยขาดี
อาจจะขัดสมาธิก็ได้เดี๋ยวแล้วแต่
ไม่นี่แหละ
ข้างหน้าเลยตรงกลางเลย
กลางเลย
กลางเลยตรงกลางเลยนั่นแหละ
แล้วก็เกงเด็ดหลัง
หนึ่งสอง อันนี้ถ่ายเป็นกลุ่มเลย
พี่สวยหรือเปล่า
นะ
พี่สวยหรือเปล่า
สวยตลอดอยู่แล้ว
เอาจริงเอาเอาจริง
เอาภาพไปนี่นะภาพแบบ เอาสวยนะ
ไปเอาพี่สายไปยืนรูปไป
พี่สาย
แล้วพี่สายไป คนหลังบ้านหนึ่งสองสาม โอเค
เอาเด็กล้างจานมา
เด็กล้างจานเราให้ล้างไม่ได้จะรอรับหลัง
ใครอย่าเพิ่งเขาเนี่ยคุยนี่เสร็จละ
วางวางวาง
วัดหรือเปล่าของไอ้ชัยที่เมื่อกี้บอก
แกเอามาให้อยู่ไม่เป็นไรไม่นี่หนูเก็บแต่หม้อหนู
หม้อคนหม้อข้าว
หม้อเรานี่บ้านเรา
เอารองเท้าหายไปไหนข้าง
รองเท้าหายเลยมาไป
ไปปาตะเก็ตนะ
แล้วนี่ขึ้นรถใคร
เดี๋ยวช่วยขึ้นรถ
เดี๋ยวไปล้างที่บ้าน